สวัสดีครับการติดตามข่าวต้องไต่ตองสื่อทุกระดับอย่าไว้ใจมากหวังความน่าสนใจจนเกินไปก็มีแข่งกันทำยอดวิวสร้างรายได้ก็มีรบกันทุกวันปะทะกันทุกวันก็มีด่ากัมพูชาไปวันๆก็มีปั่นข่าวไปเรื่อยก็มีตอนนี้ประชาชนไม่รู้จะฟังช่องไหนดีก็มีตั้งแต่นักข่าวสมัครเล่นยันนักข่าวอาวุโสปวดหัวน้อยบ้างมากบ้างก็มีดูแลสื่อไม่ได้เลยก็กลายเป็นมองผลประโยชน์อย่างเดียวไม่สนใจความจริงมากนักยังไม่พอยังไม่สนใจประชาชนอีกล่าสุดมีข่าวว่ามีการปะทะที่ภูผีปราสาทตาควายก็ต้องรอฟังอย่างพิจารณาว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ ส่วนข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับยูเครนหลังจากที่รัสเซียโจมตียูเครนหนักซึ่งจริงๆรัสเซียก็อาการแย่แต่ว่ายังเหลือพอที่จะมาโจมตีใหญ่ยูเครนได้สหรัฐตั้งใจกดดันให้รัสเซียกับยูเครนหันมาเจรจาแต่ว่าดูเหมือนรัสเซียยังไม่ยอมส่วนยูเครนยังสู้ตามสิ่งที่ตะวันตกช่วยเหลือช่วงหลังมารัสเซียค่อนข้างเหิมเกริมละเมิดน่านฟ้าของเนโต้บ่อยขึ้นถึงขั้นว่าสหรัฐต้องมาทบทวนแนวทางการปรามรัสเซียรวมถึงการช่วยเหลือยูเครนก็อย่างที่เรารู้สหรัฐยุโรปมีข้อจำกัดในการช่วยเหลือยูเครนเช่นช่วยในเชิงป้องกันส่งขีปนาวุธได้ไม่เกิน300กิโลเมตรส่งอาวุธขั้นสูงไม่ได้แต่ว่าที่ผ่านมารัสเซียก็ลำบากอย่างยิ่งรัสเซียเอามาใช้หมดแล้วเหลือแต่อาวุธไร้แรงแต่เมื่อรัสเซียแอคอาร์ตไม่ยอมเจรจาสหรัฐต้องหามาตรการสั่งสอน สหรัฐกำลังพิจารณาส่งขีปนาวุธ tomahawk ให้กับยูเครนกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ซึ่งแน่นอนว่ามันยากเพราะว่า tomahawk มีพิสัยเกิน300กิโลเมตรแต่ว่าสหรัฐต้องการให้ยูเครนโจมตีได้ไกลขึ้นถามว่าก่อนหน้านี้ยูเครนมีขีปนาวุธไหมมีแต่ว่าไม่มากและก็ใช้ไปหมดแล้วทุกวันนี้ยูเครนแทบไม่เหลืออาวุธของตัวเองใช้ของตะวันตกเป็นส่วนใหญ่พวก Storm Shadow ก็มีข้อจำกัดใช้งานไม่ง่ายเพราะว่าติดได้แค่ซู 24 พิสัยก็ 250 กิโลเมตรไม่เยอะยูเครนต้องการโจมตีแนวลึกของรัสเซียก็เพื่อกดดันรัสเซียเพราะว่ารัสเซียโจมตีมาแจกแนวลึกที่ยูเครนโจมตีไม่ถึง ขีปนาวุธ tomahawk มันเป็นขีปนาวุธร่อนปล่อยจากเรือดำน้ำก็ได้ปล่อยจากบนบกก็ได้ใช้เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นก็ได้ประจำการมาตั้งแต่ 1983 หรือว่าพุทธศักราช 2526 มีน้ำหนัก 1,300 กิโลกรัมมีความยาว 6.25 เมตรไม่ใหญ่มากมีหัวรบ 450 กิโลกรัมก็มีความรุนแรงเหมือนกันพิสัยสูงสุด 2,500 กิโลเมตรนำวิถีด้วย GPS INS Veda ยังไงก็แจมยากความเร็วซับโซนิกก็คือต่ำกว่าความเร็วเสียงอยู่ที่ 920 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามทฤษฎี อธิบายเพิ่มเติมการบินต่ำกว่าความเร็วเสียงประมาณนี้ก็จะประหยัดเชื้อเพลิงและมีความเสถียรเป็นความเร็วของเครื่องบินโดยสารที่นิยมบินกันปัญหาในการส่ง Tomahawk ให้กับยูเครนคือพิสัยการบินที่เกินข้อตกลงถามว่าใครเป็นคนตกลงก็เป็นข้อตกลงระหว่างสหรัฐเนโตรัสเซียที่ตกลงกันไว้ ถ้าจะพิจารณาการส่ง Tomahawk ให้กับยูเครนก็อ้างว่าเป็นอาวุธรุ่นเก่าแล้วไม่เข้าข่ายอาวุธขั้นสูงเพราะว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2526 สหรัฐเอา tomahawk รุ่นแรกให้กับยูเครนก็ได้หรือว่าจะทำพิสัยให้เหลือ300กิโลเมตรก็ได้หรือว่าจะอ้างกฎ UN มาตรา 51 โจมตีภัยคุกคามได้หมายถึงแหล่งที่มาของภัยคุกคามมันมีข้อพิจารณามีกติกาที่ต้องคุยกันแน่นอนว่าถ้าจะเล่นกับกติกาต้องมีมหาอำนาจหนุนหลังไม่งั้นไม่ได้แอดมินคิดว่ารัสเซียจะโวยวายแบบเต็มที่เพราะว่า Tomahawk มันน่ากลัวจริงๆรัสเซียมีระบบป้องกัน S-400 แต่ว่าต้องโวยวายไว้ก่อนไม่รู้ว่า S-400 จะสกัด Tomahawk ได้ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ผ่านการเสนอแล้วรอแค่โดนัลด์ทรัมป์เป็นคนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายซึ่งมันก็ไม่ง่ายเพราะอาจนำไปสู่การใช้อาวุธร้ายแรงของรัสเซียได้เพราะว่ารัสเซียเหลืออยู่แค่นั้นโดนัลด์ทรัมป์เรียกประชุมนายพลสหรัฐด่วนอาจจะเป็นเรื่องนี้ประเมินรัสเซียว่าจะใช้ไหมความเสียหายขนาดไหนเราต้องรอดูต่อไปไม่ง่ายสักทางถ้าอนุมัติให้ tomahawk แก่ยูเครนรัสเซียเละจนมุมโดยอาจจะใช้อาวุธร้ายแรงได้แต่ถ้าไม่ทุบรัสเซียก็เหิมเกริมก็ต้องรอดูเท่านั้นนะครับ